มุสลิมทัวร์ของดีเมืองสงขลา สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ความตื่นตัวในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากขยะล้นเมืองทำให้หลายหน่วยงานตระหนักต่อปัญหาดังกล่าว จึงนำมาสู่การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อการขับเคลื่อนอย่างพื้นที่ ในการจัดการขยะ การสร้างการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนำสู่การขับเคลื่อนการจัดขยะที่หลากหลายและครบวงจร เชื่อมประสานตั้งแต่การผลิต บริโภค และการนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้ง ให้ชาวบ้านจัดแยกขยะ และนำมาขายในสถานที่และตามวันเวลาที่กำหนด เมื่อชุมชนสามารถจัดการขยะชุมชนได้แล้ว จึงเป็นผู้เข้าใจธรรมชาติ วิถีชีวิต และพร้อมกับเป็นการสร้างเศรษฐกิจพอเพียง ให้เป็นฐานรากของวิถีในครัวเรือนสู่ชุมชนและสังคมในอนาคต เป็นการสร้างจิตสำนึกให้ทุกคนต้องรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกัน
แรกเริ่มเดิมทีตั้งเป็น ธนาคารขยะขึ้นมาก่อนเพื่อดึงดูดสมาชิกหรือให้มันมีความสำคัญก็เลยคิด กองทุน ที่ได้จากขยะเนี่ยก็เลยตั้งชื่อว่ากองทุนธนาคารขยะเพื่อจะเอาส่วนหนึ่งของเพราะเราแบ่งกำไรเราจะเอากำไร 20% นะครับใน 20% นั้นเราแบ่งออกเป็น 3 ส่วนบริหารจัดการ 25% จากกำไรนั้นแล้วก็ 35 เราเฉลี่ยคืนไปสมาชิกแล้วก็ 40% นั้นว่าจะจัดเป็นสวัสดิการแต่ตอนนี้สวัสดิการนี้ยังไม่เกิดเพราะว่ายอดเงินยังน้อยอยู่ในส่วนที่จะทำสวัสดิการแก่สมาชิกนะครับถ้ากองทุนเราอยู่ได้3 ปีหรือ4 ปีเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการเงินส่วนนี้ได้ครับเพื่อที่จะเป็นสวัสดิการกองทุนกับสมาชิกอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ ที่อื่นก็มีอาคารแล้วก็มีที่เก็บขยะซึ่ง เราก็ไปศึกษาดูงานมาไม่ว่าที่ต่างๆจะเป็นอาคารแบบนี้ครับแต่ของเรานี้จะไม่มีอาคารเราจะใช้ตรงไหนก็ได้นัดกันมาสมมติว่าเราซื้อประจำวันที่18ของเดือนทุกเดือนถ้าวันที่18ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นั้นจะเลื่อนลงมาเรื่อยไปทีนี้สมาชิกพอรู้ข่าวว่าวันนั้นเขาจะซื้อขยะก็ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปก็มาขายเสร็จแล้วเราติดต่อพ่อค้าตั้งไว้แล้วพอซื้อเสร็จช่างทำบัญชีเรียบร้อยพ่อค้าคนกลางก็เอากลับทันทีนะครับโดยไม่มีค้างขยะเลยนะครับนี่คือส่วนที่ไม่เหมือนกับที่อื่น คนที่จะมาขายขยะกับเรานั้นเราให้ความรู้เพราะว่าตอนที่เราไปศึกษาดูงานนั้นปลูกฝังเรื่องนี้ว่าการแยกขยะแยกอย่างไร แยกใหญ่ คือขยะทั่วไปขยะเปียกขยะรีไซเคิลอะไรพวกนี้ ที่เป็นเงินจริงๆคือขยะรีไซเคิลเพราะฉะนั้นเรามาแยกรีไซเคิลว่าจะให้มีค่าหรือมีราคานั้นแยกอย่างไรสมาชิกของเรามีความรู้ขั้นพื้นฐานพอที่ จะคัดแยกได้นะครับพอที่จะไม่เป็นปัญหากับพ่อค้าคนกลางและเราก็ที่จะซื้อก็ ไม่ลำบากในการคัดแยกเพราะกรรมการคัดแยกตั้งเอาไว้แต่ว่าเราดูบ้างถ้ามีหลงเหลือมานี่เราก็จะเอาออกไปเพื่อให้อยู่ในประเภทเดียวกันแบบนี้ครับ วัตถุประสงค์ที่ตั้งตรงนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะต้องการส่งเสริมให้สมาชิกมีการ ช่วยเหลือกันในรูปแบบของสังคมพหุวัฒนธรรมส่งเสริมสร้างจิตสำนึกแก่บุคคลในชุมชนในการกำจัดขยะอย่างถูกวิธีคือกำจัดขยะในครัวเรือน คือขยะต้นทางนะครับซึ่งเป็น สำคัญมากในตรงนี้ครับนี่ที่ทำแปลกไปกว่านั้นอีกคือ ลงบัญชีไว้แล้วก็1 ปีเราจะคืนให้ท่านไปเราออมเงินให้ท่านโดยที่ไม่มีค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใครอยากต้องการที่จะรู้ดูรายละเอียดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการวันที่เราซื้อจริงๆกระบวนการเนี่ยให้มาให้ตรงกับวันที่18ผมจะประกาศเสมอว่าให้มาตรงวันที่18แต่วันนี้เราให้โอกาสพิเศษกับอาจารย์นะครับในฐานะทำรายการเราประชาสัมพันธ์ให้เราด้วย วันที่18ถ้าวันที่18ตรงวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเลื่อนขึ้นมาอย่างที่บอกแล้วก็เลื่อนลงขึ้นไปอาจจะวันที่19 20อะไรก็ได้นะครับเราสามารถศึกษาหรือติดตาม ที่เพจของกองทุนธนาคารขยะตำบลนาหมอศรี พิมพ์กันไปว่า กองทุนธนาคารขยะนาหมอศรีจะขึ้นแล้วก็จะมีอะไรต่างๆมากมายในนั้น